เช็คเช็คเช็คนับ1 2 3 4สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับไทยแลนด์และก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับChainsaw Man วันนี้ผมขอนำเสนอประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของ Chainsaw Man ในส่วนของตอนจบของ part 1แล้วก็ขึ้นสู่ part 2ใน Chainsaw Man ฉบับมังงะ มันเป็นอะไรที่ยากมากๆที่จะสามารถทำปกคลิปยังไงให้คนดูที่ผ่านไปผ่านมาไม่รู้สึกว่าโดน spoil แล้วก็ทำยังไงให้คนเข้ามาดูแล้วจะเข้าใจว่าสิ่งที่คลิปต้องการจะสื่อคืออะไรกันแน่ สิ่งที่ผมต้องการจะบอกก็คือคลิปนี้นั้นมีเนื้อหาของการ spoil อยู่แน่นอน เป็นช่วงส่วนจบของ part 1แล้วก็เป็นการ spoil ที่ค่อนข้างจะบาดตาบาดใจผู้ชมสำหรับใครที่ยังอ่าน Chainsaw Man part 1ไม่จบนั้น ผมแนะนำให้คุณไปอ่านให้จบก่อนหรือถ้าเกิดคุณเป็นสายอนิเมะแล้วก็ผมก็แนะนำให้คุณปิดคลิปนี้ไป แล้วเมื่ออนิเมะวันนั้นมาถึงคุณค่อยมาดูคลิปนี้อีกรอบก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากเสพเนื้อเรื่องโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นการ spoil เนื้อหามากน้อยแค่ไหนก็สามารถดูคลิปนี้ได้ตามสบายคุณเลย เพราะฉะนั้นการ spoil จะเริ่มต้นใน 3 2 1 ใช่แล้วครับ หลังจากที่เราอ่าน Chainsaw Man ในฉบับมังงะของ part 1จบไปเรียบร้อยแล้ว เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Power กันแน่ ในวันนั้นเป็นวันเกิดของเดนจิ มากิมะนั้นได้เชิญ Power ให้ไปซื้อเค้กแล้วก็เอามา Happy Birthday เดนจิที่บ้านของเธอ หลังจากนั้นเดนจิก็ได้กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆ่า Power ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบ่ง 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 ใช่ ฉากนั้นแหละครับ ทุกคนต่างหวั่นไหวกับฉากนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันถึงขาลงของเนื้อเรื่อง Chainsaw Man อย่างแท้จริงเลย หนึ่งในตัวละครที่ได้รับผลโหวตยอดนิยมอย่างล้นหลามอย่าง Power ในการโหวตทุกๆ ครั้งก็เป็นอะไรที่ตราตรึงใจผู้ชมสุดๆ เมื่อตัวละครเหล่านั้นถูกทำให้กลายเป็น นั่นแหละ ทุกคนคิดว่าเธอจะไปอย่างไม่มีวันหวนกลับแล้ว แต่ว่าโชคดีที่ตอนนั้นตัวของ Power นั้นได้ให้เดนจิดูดเลือดเธอไว้ ใช่แล้วครับ ตัวเธอคือปีศาจเลือด เธอนั้นอาศัยอยู่ในเลือดของเธอเอง และการที่เดนจิดูดเลือดของ Power เข้าไปนั้นทำให้ตัวของ Power นั้นเข้าไปอาศัยอยู่ในตัวของเดนจิด้วยเช่นกัน ในเลือดของเดนจินั้นมีเลือดของ Power ผสมอยู่ และการที่ Power ได้อาศัยอยู่ในนั้น ตอนที่เดนจิถึงยามคับขันโปจิตะก็ได้ขอร้องให้ Power ช่วยเดนจิ ไม่มีวันที่ตัวเธอจะปฏิเสธอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าเดนจิก็เหมือนกับพี่ชายของเธอ Power นั้นก็เลยได้ออกมาในร่าง Final Form เมื่อรวมร่างกับโปจิตะแล้วออกมาช่วยเหลือเดนจิ แต่ว่าถ้าให้ Power รวมร่างกับโปจิตะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเธอนั้นจะแข็งแกร่งถึงขั้นสู้กับทุกคนบนโลกนี้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเธอนั้นได้ช่วยเดนจิเอาไว้ แล้วก็พาหนีไปทางถังขยะ คุณคุ้นกับถังขยะใบนี้ไหมใช่แล้วครับ มันคือถังขยะแห่งสัญญา สัญญาที่สำคัญในเรื่องนั้นได้ถูกสร้างขึ้นผ่านถังขยะใบนี้ ในตอนที่1นั้นโปชิตะได้ทำสัญญากับเดนจิเมื่อเดนจิได้ตายลงว่าเขาจะเป็นหัวใจให้กับเดนจิแล้วก็ให้เดนจิโชว์ความฝันของเขาให้โปชิตะได้ดู สัญญาแรกในเรื่อง Chainsaw Man ได้บังเกิดขึ้น แล้วก็นี่วนมาอีกรอบหนึ่งสัญญาระหว่าง Power และเดนจิได้บังเกิดขึ้นอย่างแรกผมต้องขออธิบายก่อนว่าสัญญาหรือว่า contract ระหว่างปีศาจกับมนุษย์หรือปีศาจกับใครก็ตามนั้นสัญญาถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อได้ทำสัญญาแล้วไม่สามารถหักล้างได้ไม่สามารถโกหกได้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สัญญาของปีศาจนั้นเมื่อจะทำด้วยกันเองกับปีศาจหรือว่าจะทำด้วยกันกับมนุษย์นั้นล้วนเป็นสิ่งที่อยู่สูงสุดไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือโกหกได้เลย มันคือสิ่งที่จะกลายเป็นความจริงเมื่อจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามถ้าเกิดคุณอยากอ่านตอนนี้เต็มๆด้วยตัวเองผมแนะนำให้ไปอ่านตอนที่ 91 นะแต่ว่าผมก็จะมาสรุปแล้วก็พูดประโยคต่างๆที่ Power นั้นได้พูดเอาไว้เพื่อพิสูจน์ว่าสัญญานั้นได้ถูกสร้างขึ้นแล้วสาเหตุที่ Power นั้นได้ช่วยเดนจิเพราะว่าเดนจินั้นเป็นเพื่อนคนแรกของ Power ในขณะที่เดนจินั้นกำลังตัดพ้อว่าตัวเขานั้นไม่ได้อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วปล่อยให้เขาตายเถอะ Power ก็บอกว่า อย่าพูดอะไรโง่ๆแบบนั้น แล้วก็ เมื่อปีศาจนั้นได้ตายลง มันจะกลับไปเกิดในนรกและเมื่อมันกลับมาเกิดบนโลกอีกนั้นมันจะไม่กลายเป็นคนเดิมอีกแล้วความทรงจำของปีศาจตัวนั้นจะได้หายไปแล้วก็เมื่อเราเจอกันอีกรอบเราอาจจะกลายเป็นศัตรูซึ่งกันและกันก็ได้ เดนจิ จงไปตามหาปีศาจเลือดซะแล้วก็ทำให้เขากลายเป็นเพื่อนกับเธอทำให้เขากลายเป็น power อีกครั้งเพราะอย่างนั้นฉันก็จะกลายเป็นเพื่อนของเธออีกครั้งไม่ต้องห่วงเดนจินี่คือการทำสัญญา ฉันจะให้เลือดของฉันแลกกับการที่ไปหาฉันซะ แค่นี้ก็ชัดเพียงพอแล้วว่าเดนจินั้นจะต้องไปตามหา Power แล้วก็เปลี่ยนให้ Power นั้นกลายเป็น Power คนเดิมอีกซะ ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ไม่ว่าจะนานแค่ไหนเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นเพราะนี่คือสัญญาระหว่างปีศาจ Power นั้นได้ให้เลือดของตัวเองกับเดนจิแล้วเหลือแค่เดนจินั้นต้องไปตามหา Power ตามหาปีศาจเลือดแล้วแปลงให้เธอกลับมากลายเป็น Power คนเดิม ใช่แล้วครับสัญญาระหว่างปีศาจนั้นไม่สามารถยกเลิกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไม่สามารถแก้ไขหรือโกหกได้เพราะฉะนั้น Power นั้นจะกลับมาแน่นอนไม่ว่าช้าหรือเร็วอาจจะเป็นซีซั่น2หรืออาจจะเป็นซีซั่น3แต่ตัวเธอนั้นจะต้องกลับมาแน่นอนเพราะนี่คือสัญญาระหว่างเดนจิกับ Power ผมมาที่นี่เพื่อยืนยันให้คนรู้ว่า Power นั้นไม่ได้ตายเธอแค่รอเวลาที่จะกลับมาเมื่อเวลานั้นเหมาะสมแล้ว แล้วก็ ส่วนตัวผมก็แค่อยากจะปลอบใจตัวเองว่า Power นั้นไม่ได้ตาย ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลัง suffer และกำลังเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Power ในฉบับมังงะแล้วแอนิเมะสักวันมันจะต้องมาถึงแน่นอน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กำลัง suffer ผมก็ขอบอกให้คุณรู้ไว้ว่าไม่ต้องห่วงในอนาคตเธอจะต้องกลับมาได้เธอจะต้อง นั่นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณเอาไว้ว่าสายสัมพันธ์ระหว่างเดนจิกับ Power นั้นไม่ใช่สายสัมพันธ์ทางความรักหรืออะไรทำนองนั้น ใช่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆ Power นั้นก็เปรียบเสมือนกับน้องสาวของเดนจิ เดนจิก็เปรียบเสมือนกับพี่ชาย ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนที่เปรียบได้ง่าย ๆ ว่าจะเป็นเพื่อนแท้ก็ว่าได้ ยอมที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเหลืออีกฝ่ายได้ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็อาจจะเป็นเพื่อนคนแรกๆของเดนจิเลย ถ้าเกิดนับอากิด้วยก็คงเป็นเพื่อนคนที่ 2 แต่ว่าทั้ง 3 คนนั้นก็เป็นกลุ่มเพื่อนกันที่เป็นเพื่อนแท้อย่างแท้จริง เปรียบเสมือนกับพี่น้อง น้องสาว น้องชาย แล้วก็พี่ชาย สายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นพร้อมที่จะแลกชีวิตเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นั้นเป็นอะไรที่ช่างงดงามมาก ในเรื่องของ Chainsaw Man นั้นนับว่าหาได้ยากมากที่สายสัมพันธ์แบบนี้จะบังเกิดขึ้น แต่ก็อย่างที่ผมบอกนี่เป็นแค่ character analysis เป็นแค่การวิเคราะห์ถึงอนาคต หรือการคาดเดาอนาคต มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ หรือว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรกับมัน 100%ผมแค่มาที่นี่เพื่อให้ความหวังคุณ แล้วก็ถ้ามันไม่เกิดขึ้นคุณก็จะโดนกระทืบความหวังนั้นซ้ำแค่นั้นเอง แต่สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอให้คุณรู้เอาไว้ด้วยว่าผมก็เป็นคนมนุษย์คนหนึ่งนะ ไม่ใช่ปีศาจ สามารถทำเรื่องผิดพลาดได้บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่อยากติแนะนำก็เอาไว้ใต้คอมเมนต์ หรืออยากจะเข้ามาใน Discord ของเราก็ได้เรามี Discord ช่องแล้วอยู่ที่ description สามารถเข้ามาได้เลย อยากจะแนะนำคอนเทนต์อะไรใหม่ก็โพสต์ไว้ใน Discord หรือจะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้ ผมจะเอาไปพิจารณาแล้วก็คิดดูว่าในอนาคตจะสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องที่คนแนะนำมาได้หรือไม่ แต่สำหรับวันนี้คลิปเกี่ยวกับ Power จะกลับมาในอนาคต ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามเอาไว้ แล้วก็กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์ตามสบายทำอะไรก็ทำเพราะสำหรับวันนี้ไทยแลนด์ขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ